พวกคุณคิดว่าที่นี่มีผีสิงจริงหรือเปล่า
เป็นอีกขั้นหนึ่งของภาคแรกไปเลย รู้สึกว่ามันมีความสนุกที่แตกต่างกันครับ
ซีนหลอกผีนี่คือแบบว่า create มากอะสร้างสรรค์มากเลยครับชอบชอบมากเลย
เรื่องราวสนุกแล้วก็น่าติดตามครับผม
คือผีหลอกเรื่องนี้เด็ดจริงๆ แล้วก็แต่ละซีนเนี่ยสร้างสรรค์มากๆด้วยครับ
ทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหม
การทดสอบเกมในสถานที่ที่มีผีสิง น่าจะมีแค่พวกเรา
สนุกครับก็บรรยากาศก็วังเวงน่าสนใจแล้วก็พาเราแบบไปสู่ในจุดที่คาดไม่ถึงครับ
การผูกเรื่องด้วยตัวละครต่างๆเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีช่วงที่น่าติดตามได้ทุกๆ ช่วงเลย
ถ้าไปลองอย่างเงี้ยถ้าไปคนเดียวผมคงไม่กล้า
กล้าพี่กล้าเลยพูดในปากเราเลยว่ากล้า ก็อาจจะกล้าให้อยู่แบบหลายๆคนอะไรเงี้ย safety safety หน่อย
ก็ต้องมาติดตามชมกันนะคะรับรองว่าหลอน
โรงเรียนผีเฮี้ยน
วันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
พวกเราถูกขังอยู่ในวงจรมัน
โรงเรียนผีเฮี้ยน